สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณกำลังเผชิญปัญหาสิ่งใดอยู่เจอเรื่องใดอยู่นึกในใจแล้วก็อธิษฐานถึงเรื่องนั้นแล้วก็คุณดูคลิปนี้จนจบนะคะนี่จะเป็นพลังงานแล้วก็เป็นดวงของคุณนะมาดูกันว่าปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยเครียดมากๆเลย จะผ่านไปได้ไหมพี่หมอขอเปิดไพ่สัก3ใบก็แล้วกันนะเป็นดวงของคุณพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ปัญหาที่เจออยู่ขึ้นไพ่ The Fool คุณจะผ่านไปได้ค่ะปัญหาที่เจออยู่ The Fool แปลว่าอิสระนะการเดินทางก็ได้ขึ้นไพ่ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปในทางที่ดีคุณจะเจอโอกาสดีคุณจะเจอเรื่องราวดีๆคุณจะเจอคนดีๆเข้ามาช่วยคุณและปัญหานี้จะสำเร็จ2ถ้วยเห็นปะ ผ่านไปได้ด้วยการเจรจาการตกลงหรือคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้นะคะผ่านมาแล้วไม่ว่าคุณเจออะไรขอให้ผ่านทุกปัญหาไปได้ค่ะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้